ต้อนรับฤดูร้อนให้เป็นฤดูบุญ แทนคุณบิดามารดา ขอเชิญน้องๆมาร่วมอบรมฝึกตนให้เป็นคนเก่งและดี มาปฏิบัติธรรมรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา ศึกษาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปิดนรกเปิดสวรรค์ให้กับตัวเองและครอบครัว โดยร่วมในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนรุ่นที่ห้า ณ ศูนย์อบรมเยาวชนลพบุรี ตำบลวังเพลิง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี อบรมระหว่างวันที่ สิบเก้า มีนาคม ถึง ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สนใจสมัครบวชและสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เก้า เก้า แปด สอง เจ็ด สอง หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด สอง เก้า สาม ห้า